ไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ดิสเรามันบูท ระดับ2
มาซ้อมมา มาครับคุณแบมมาครับ ตีสิงโตทองนะตีสิงโตทอง
นอนไหมจะไป
ตี1,500 แต้มอ่ะ
ก็สามารถแชร์จอ
ไปไหนอ่ะ
แบบ60 เฟรม
ออกกำลังกายไง
ไปตีลึกๆดีกว่ามั้งตีตรงนี้กลัวแม่งรีว่ะมันหมิ่น
โอ้ยเราจะเสีย
แล้วก็ที่ฝ่ายมันเพราะนะสีแดง
เสียใครนะ
ให้พาซิบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟาร์มด้วยใหม่ครับ
แรป
ครับ
เข้าเลยเหรอ
พร้อมเขาเลยรอเลยอ่ะ
ว้ายไม่ตีนะเดี๋ยวต้องตีมันจะได้ตีกามเราเต็มวะ
ถ้าตีกามแล้วเต็มก็ไม่ต้องตีตัวนี้
โอ้ไซส์มา3รอบหน้า
ไม่รู้แล้วแต่
อยู่ไกลมันก็ดึง
อะไรก็ได้ก็แค่ไม่เหวอได้
อย่าวิ่งอย่าวิ่งงานอย่าวิ่งวิ่งลาก
ไม่ใช่ตีฉัน
ถ้าโดนอยู่ใกล้ๆเลย
ตีพี่บาสเธอมันก็เหวอมันก็ไม่ใช่เหรอไอ้วอลล็อกนั่นน่ะ
เออว่ะ ว่างค่ะ มาเลยนี่ดึงคนในก่อน
ได้ไหม
คนใน
ถ้าเราไปถึงตัวบอสมันแล้วอะ
คนในไม่ครบมีไม่ดึงข้างนอก
เราไม่ตีโตทองแล้วอะ
เต็ม
กี่เปอร์แล้วกี่ตัวทอง
ง่วงแล้ว
70อะ
กูจะไม่ลงกับมึงอีกนี่
เป็นอย่าง
โอ้
ไอ้นั่นมันชื่ออะไรที่มัน
โอ้ประเด็นที่อะไรอีกเนี่ย
ไอ้เย็ดหีเย็ดแตกนั่น
อ๋อไอ้เย็ดเข้
เย็ดเข้
อีกแล้วเหรอไอ้เย็ดอีกแล้วเหรอ
ไอ้เย็ดเข้นี่หลายประเด็นแล้วนะ
ไอ้คราวที่แล้วก็หลอมจากไอ้ที่ผมมีประเด็นกับมันกันน่ะ
เฮียหลอกจากที่อยู่หลอกจับใช่เหรอ
มันทำตัวอีโก้จัดเลย
แบนแค่นั้นแหละ
เฮ้ยแป๊บนึงนะมีพับจอไม่ได้ว่ะเกมนี่เป็นไร
ฉายมันว่าทำ damage แบบ
เดี๋ยวไม่กระเด็น
คนอื่นกิ้งเงากิ้งเงาไอ้หมอนแบบเหมือนไม่มีที่อะไรเกิดขึ้นนะ
วางวีเดียวแล้วก็สบายเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
งงกับแม่งว่ะ
เออกูงงเหมือนกันกิ้งเลยกัน
แม่เรามีค้างเหรอ
ใช่ มี พี่ลีมี่
อยากได้พี่อู๊ดอีกสักตัวหนึ่งว่ะมีพี่อู๊ดเกิดใกล้ๆป่ะ พี่อู๊ด come on bitch
ลาบ ทางนั้นมาสี่
เกิดแล้วไหม
โอ้โหพี่อู๊ดมาโอ้โหพี่อู๊ดมารอก่อนรอก่อนเคลียร์ลูกพี่อู๊ดก่อน โอ้ยลูกพี่อู๊ดอย่าทำกูกระเด็น
เอ้ย กดถูกแล้ว
เยี่ยมนอนปุดปีดปุดปีดปุดปีดปุด
ผมมา
ปัดปัด
พุ่งเข้าไปกดวี
พุ่งเข้าไปกด E
แต่มันว่าแชร์แบบว่าแชร์สองแชร์หนึ่งแชร์สองแบบแชร์มั่วกันอีเดียตัวเองยังออกไปเอาแชร์สามไม่ทัน
แบบยาก
เขาพูดเหมือนเขาแบบหลักการเวอร์เดี๋ยวก็รู้ครับใช่ไหมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ จำได้เลยเจ๊
เอ
ตัวเองยังออกโดดไปเอาบัฟสามยังไม่ทัน
ก็ล่ะ รับมาเลยไหมล่ะรับมาเลยไหมล่ะ
ให้เราก็รู้กันที่เราดีว่ามันต้องเล่นลูปแชร์เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อือ
สมัครแม่ง
บัว ขาด233แต้ม
พาราไดซ์ลงไปขมับแม่ง
ได้มาตั้งร้อย
เอ้าอะไรวะเนี่ย
ได้188แล้ว
ไป
ไอหมอนเดี๋ยวเราฝากแต้ม ให้ตัวนี้แล้วหมอนมาโซโล่ตัวนี้ ออกตีเลยออกตีเลย
โอ้ my god
ตรงไหนอะ
เอา
โอ้โหทางกูเอง
เอาแรกเอาซอเอาแต้มไปแลก
เฮ้ยหมอนยังไม่ได้นี่เราขอได้ปะ
อุลกามเกิดด้วย หายละ
มี
ของหมดเลย
การกามให้
ไม่มันหายไปครึ่งนึงอ่ะ
เอาแค่ครึ่งกูพอแล้ว
เรา
ไม่หรอกนะไปเอาบัฟดีกว่า
ตามนี่ตามมา
เฮ้ย
โอ้ไม่โดนเอง
ไปเลยไปเลยน่าหมอนไปมันฆ่าเลยเออตัวนี้แหละ
หลับเลยจ้ะ
ถอดของวะ
ออกตีออกตีออกตี
ออกแล้ว
เออแล้วก็ถอด
ถอดของอย่าถอดชุดเด้อ
ถอดโซ่ถอดอะไรออก
ตาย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 
เอาของไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคกามออกไปแล้วกามออกไปแล้ว
เอาไปหาอีพาราไดซ์วะ
โดดนะโดดนะหัวใครก็ไม่รู้แต่โดด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวออกไปฟัง
ไม่เธอข้างแล้วเธอไม่ต้องตีมอนอะ ข้างแล้วฟันลมอะ
เออหมอนข้างไง
เออ
ซอแลกแต้มจากตัวนี้นะตัวนี้
ข้างแบบใกล้ใกล้ตายอะ